ง่ายๆนะ การภาวนาเรียบง่ายมาก ไม่แน่นะ สามเณรบางรูป ถ้าเคยสร้างบุญสร้างบารมีมา นั่งแป๊บเดียว บุญเก่าบุญใหญ่ที่เราสั่งสมมา เรียกว่าเนกขัมมะบารมี รออยู่ รอการเชื่อมต่ออยู่ เพียงแค่ลูกเณรทำจิตให้สงบนิดเดียวแค่นั้นเอง ง่ายๆ ทำความรู้สึกที่ลมหายใจ ไม่ต้องบริกรรมใดๆ ง่ายมากลูกเณร หลวงพ่อทำมาแล้วสงบมากเลย ยืดตัวขึ้นนะ ยืดตัวขึ้น ทำความรู้สึกที่ลมหายใจนะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้ายาวๆ รู้สึก อย่ารู้นึก รู้สึกที่ลมหายใจ โมหะโทสะมันจะสลายไปทันที เรียกว่าอานาปานสติ บุคคลใดมีสติรู้สึกอยู่ที่ลมหายใจ ทำให้มากๆ ทำให้เนืองๆ บุคคลนั้นจะมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ มีกุศลใหญ่ มารจะตามไม่เจอ บุญกุศลทั้งหลายจะหลั่งไหลไปสู่บุคคลนั้น ก็คือสามเณรทั้งหลาย ทำความรู้สึกที่ลมหายใจลูก หายใจเบาๆ ทีนี้ปล่อยลมหายใจตามแต่ปอดของแต่ละบุคคล จะหายใจสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ แต่หน้าที่เราคือทำสติ ทำความรู้สึกอยู่ที่ลมหายใจ กายให้ตรงนะ ตัวให้ตรง ทำได้หลายคนเลยเก่งมากเลย บางคนก็กำลังเกิดความสงบ โอ้ งดงามมากเลย เนี่ย ถ้าพระพุทธองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ พระศาสดาก็คงจะมีความปลื้มใจที่ลูกเณรทำได้ งดงามมาก วันนี้มาครองผ้าเหลืองเรียกว่าธงชัยพระอรหันต์ ลูกเณรทั้งหลายก็ได้หันเข้าสู่ศีลสู่ธรรมสู่การบวชสามเณรงดงามเสียเหลือเกิน ก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะมีความปลื้มใจเป็นอย่างมาก พระอาจารย์เองยังเสียดายเลย ไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราทั้งหลาย ไม่ได้บวชเณร สมัยก่อนไม่มีโครงการดีๆแบบนี้ มาบวชพระทีเดียว ดังนั้นมาเห็นสามเณรทั้งหลายนี่จึงมีความปลื้มใจ อิ่มใจ ดีใจ แล้วก็นั่งสมาธิเก่งกันด้วย หลายคนเจอความสงบแล้ว ดูจิตตัวเอง ดูความรู้สึกนะ ดูลมหายใจว่าเบาไหม สบายไหม ไม่ต้องบังคับเขา เขาจะหายใจยาวก็ปล่อยไป จะหายใจสั้นก็ปล่อยไป หน้าที่เราคือทำให้สบาย เอาสติกำหนดอยู่ที่ลมลูก อยู่ที่ลมมากๆ ก็ตัวให้ตรงเข้าไว้ ตัวให้ตรงเข้าไว้ จับเสียงหลวงพ่อเอาไว้ เมื่อรู้สึกที่ลมแล้ว ทีนี้ดูรู้สึกร่างกาย ทำความรู้สึกในร่างกายของเรา แผ่ซ่านไปทั่วทุกเส้นเอ็น ทั่วทุกรูขุมขน ให้ชัดเจนว่ากายนี้ตั้งอยู่นั่งอยู่ กายเราตั้งอยู่ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง สง่างามไหม ตัวตรงไหม หัวแม่มือยังจรดกันอยู่ไหม ตรวจสอบตัวเอง เอานิ้วโป้จรดกัน ระหว่างลมปราณจะไหลเวียน จะสงบไวมาก รู้กายตัวเองนะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกาย หลายรูปทำได้งดงามนิ่งมากเลย โอ้ มีบุญเก่าส่งมานะนี่ จะได้เป็นครูบาอาจารย์ต่อไป นี่แหละ ความงดงามในพุทธศาสนา วันนี้ก็มีญาติธรรม มีแรงศรัทธา ได้ข่าวว่าสามเณร100 กว่ารูปบวชแล้วปฏิบัติดีมาก ตีรถมาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อจะมาชื่นชมบารมีของลูกเณรทั้งหลาย อย่าให้หลวงพ่อเสียหน้านะลูกนะ โอ้ งดงามมาก เอานั่งตัวตรงๆนะ ทีนี้ทำความรู้สึกในร่างกายของเรา ให้รู้สึกตัว รู้สึกที่ลมมันละเอียดเกินไป มาทำความรู้สึกตัวแทน รู้สึกว่ากายนี้นั่งอยู่ กายนี้ตั้งอยู่ รู้สึกในร่างกายนี้ แล้วทำความผ่อนคลาย สบาย เยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข เรียกอะไรไม่รู้แต่ให้ลูกเณรทำใจให้สบาย ทำจิตให้สบายในร่างกายนี้ ให้จิตอยู่กับกาย ถ้าใครทำได้ ตัวจะตรง ดำรงสติมั่น งดงามมากนะ นิ่ง นิ่ง นิ่งกาย นิ่งสติ นิ่งความคิด จะคิดก็คิดที่ลมหายใจ คิดที่กาย จะรู้สึกก็รู้สึกที่กาย หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเข้าที่ร่างกายของเรา ความนิ่งความตั้งมั่นเท่านั้น จะทำให้เราผ่านอุปสรรคได้ทุกอย่าง วันนี้พระอาจารย์ยุทธศักดิ์มาบอกแล้ว ลูกเณรทั้งหลาย ถ้าใครมีความนิ่งความสงบ กุศลเก่าบุญใหญ่จะหลั่งไหลเข้ามาเชื่อมต่อ จิตเราจะฉลาด บุคคลใดมีสติ มีความนิ่ง มีสมาธิ จิตที่มีสมาธิอบรม เขาจะฉลาด เรียนหนังสือก็เก่ง รู้บุญรู้คุณ คล่องแคล่วว่องไว อาถรรพ์ชาญชัยแกล้วกล้าร่าเริง บทสวดมนต์นี้แป๊บเดียวจำได้หมด หนังสือข้อสอบต่างๆจำได้หมด ดังนั้นขออย่างเดียวขอให้มีความสงบในขณะนี้ นิ่งนะลูกนะ นิ่งมากได้บุญมาก สงบมากกุศลเกิดมาก ตอนนี้บารมีอยู่รอบกายเราอยู่ในอากาศกำลังจะหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง เพื่อจะมาเชื่อมกับสมาธิกับความนิ่งของลูกเณรทั้งหลาย ทำให้นิ่ง เมื่อนิ่งแล้วหากบุคคลใดรู้สึกว่าจิตเป็นสุข จิตสบายผ่อนคลายเยือกเย็น ให้ดูความรู้สึกนั้น ให้เห็นอาการนั้น แล้วมารู้สึกที่ลมหายใจครึ่งหนึ่ง เป็นสุขครึ่งหนึ่ง ดูความสุขที่เกิดนะลูกเณรนะ ดูความสุข ดูปีติ อิ่มใจ เขาเรียกว่าสุขที่ไม่มีอามิส เงินแสนเงินล้านก็ซื้อไม่ได้ลูกเณรทั้งหลาย ต้องมาบวช ต้องมาปฏิบัติแบบเราทั้งหลายนี่ เชื่อเถิด คนที่มีเงินแสนเงินล้าน ถ้าไม่มาดูลมหายใจมาทำสมาธิ จะไม่เจอสุขแบบนี้ เรียกว่า นิรามิสสุข เป็นทิพย์ที่พระศาสดามอบให้กับเราทั้งหลาย ลูกเณรได้สัมผัสหลายคนแล้วนี่ ทำกายให้ตรง ดูสุข ดูปีติ ดูความอิ่มใจนะ รู้สึกในอาการนั้น ต่อไป มีความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้น มันจะคิดไปเรื่อยไปเรื่องเก่าเรื่องความหลังต่างๆ อย่าส่งจิตออกไปนะ ให้อยู่ที่กาย ให้สติอยู่ที่กาย อยู่ที่ลมหายใจ ให้ดูความคิดนั้น มีความคิดปรุงแต่ง แต่จิตสงบ กายนิ่งอยู่ตั้งอยู่ อันนี้ใช้ได้ ดีมากเลยนะ ถ้าใครทำมาถึงตรงนี้ เขาจะคิดปล่อยเข้าไป อย่าตามความคิดไป ให้อยู่ที่กายอันนี้ สติอยู่ที่ลมหายใจในขณะนี้ จ้องไว้เลยเพ่งไว้เลยนะ เห็นความคิดปรุงแต่งไป รู้สึกความคิดปรุงแต่ง แต่จิตสงบอยู่ อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้ นี่เนี่ยเริ่มแล้วนี่ บารมีเริ่มจะเกิดแล้ว ดูความคิดไปเรื่อยๆนะลูกเณรนะ ให้รู้สึกที่ลมเข้าไว้ ดึงจิตคืนมา ดึงสติคืนมา ดูจิตที่ปรุงแต่งนั้น ไม่นานนะ ทีนี้ต่อไป ทีนี้ต่อไป ขั้นต่อไป โอ้ ได้หลายขั้นแล้วนี่ ฝึกวิทยายุทธไปได้หลายขั้นเลย จะพาฝึก 16 ขั้นนั่นแหละ ขั้นต่อไป ความคิดจะหยุด หยุดที่กาย อันนี้ หยุดที่ลมหายใจ นิ่งนะ ถ้ารู้สึกตัวเมื่อไหร่ ให้ยืดตัวขึ้น เชื่อพระอาจารย์ ยืดตัวขึ้นนะ ถ้าเราไปโน้มตัวลง ปอดจะมีการกดทับ ระบบไหลเวียนต่างๆ จะเกิดปัญหา เลือดลมวิ่งไม่สะดวก แต่ถ้าเรายืดตัวขึ้นเนี่ย สง่างาม ปลอดโปร่งโล่ง เหมือนพระพุทธรูปนี่ องค์พระศาสดาเห็นไหม พระวรกายพระพุทธองค์จะตรงนี่กายตรง ดำรงสติมั่น ทีนี้ดูจิตอยู่ที่กายแล้วนะ จิตอยู่ที่กายแล้ว ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้สบายเยือกเย็นเป็นสุข ปราโมทย์ความปีติจะเกิดขึ้น มันจะเป็นอิ่มลึกๆ สุขลึกๆอยู่ในใจ ถ้าใครทำได้นะนี่ หลายคนทำได้นะนี่ หลายรูปทำได้นะ คนที่ทำไม่ได้ก็ตั้งใจนะ แต่คนทำได้มีอยู่ พระอาจารย์เห็นอยู่นี่ เก่งมาก ทำต่อไปนะ ทำจิตให้ตั้งมั่น ทีนี้ ทำจิตให้ตั้งมั่น รู้สึกที่ลมหายใจเข้าออก ทำจิตให้นิ่งกับกายให้ได้ลูกเณร ทำจิตให้นิ่งอยู่กับกาย รู้สึกในลมหายใจ ต้องฝืนนะ ต้องฝืน ต้องบังคับ ถ้าใครชนะใจตนเองได้ ทำได้ จะชนะตลอดไป แต่ถ้าแพ้ตอนนี้เนี่ย จะแพ้ตลอดไปเลย เนี่ย ศีลก็มี ผ้าเหลืองธงชัยพระอรหันต์ก็มี หันเข้าสู่กายตัวเองนะ หันเข้าสู่ลมหายใจ ชนะมันให้ได้ พระอาจารย์เชื่อว่าลูกเณรทำได้ เนี่ย หลายคนทำได้แล้วนี่ เป็นบารมี ดูจิตตัวเอง ทำจิตให้นิ่ง ให้ตั้งมั่น ให้นิ่ง ให้ตั้งมั่น พอมาถึงตรงนี้ ขั้นต่อไปอีก ลูกเณรทั้งหลาย จิตจะมีการผ่อนคลาย จิตจะเบา พิจารณาดูจิตตัวเอง ตั้งแต่ครั้งแรกที่พระอาจารย์พากล่าวคำสัจจปณิธาน ตั้งแต่นั่งใหม่ๆนะ ผ่านมามากมายเยอะแยะหลายขั้นตอนเลย รู้กายรู้พร้อมเฉพาะกาย กายสงบระงับ มีปีติ มีอิ่มใจจิตปรุงแต่ง ลูกเณรทั้งหลายผ่านมาได้หลายขั้นแล้ว ให้กำหนดความปล่อยความวางปล่อยวางปล่อยวางในจิตในร่างกายปล่อยวางสบายสบายเยือกเย็นเป็นสุข แล้วขั้นต่อไปให้สามเณรทั้งหลาย พิจารณาถึงความไม่เที่ยงลูกเณรเห็นไหมชีวิตนี่ไม่เที่ยงเลยดูร่างกายเราเดี๋ยวหิวข้าวแล้วเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นหมุนอยู่อย่างนี้ จิตใจของลูกเณรก็เหมือนกัน เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้าย พิจารณาเข้าไปสิ่งนั้นเป็นความคิดไม่ใช่เรา ให้เห็นความคิดของตัวเองเห็นความปรุงแต่ง เรียกว่าสังขารคือการเผลอคิดน่ะให้มีสองอย่างหนึ่งให้มี ความคิดที่มันเผลอไปและให้มีการตั้งใจคิด ถ้าบุคคลใดจับความคิดสองอย่างได้ถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว ไอ้ที่เผลอคิดนั่นคือสังขารอันนั้นน่ะไม่ใช่เราแต่ถ้าเราตั้งใจคิดอย่างเช่นว่าตั้งใจจะนั่งสมาธิที่พระอาจารย์บอกตั้งใจทำกายให้ตรงตั้งใจมีสติอยู่ที่ลมอันนี้คือตัวเราอันนี้คือความคิดของเราแต่ที่มันเผลอคิดไปปรุงแต่งไป อันนั้นไม่ใช่เราเป็นกิเลสเป็นสังขารไปแล้วให้เห็นสองอย่างในใจตัวเองนะหนึ่งเห็นสิ่งที่เผลอคิดไปเรียกว่าสังขารความปรุงแต่งสองให้รู้สติรู้ความคิดแห่งตน ว่าขณะนี้เรากำลังทำสมาธิอยู่เก่งมากเลยหลายรูปทำได้สุดยอดเลยวันนี้โอ้ไม่เคยเห็นไม่เคยพบนั่นนี่ สงสัยจะได้มาเยี่ยมอีกแล้วนี่ นิ่งเข้าไว้นิ่งเข้าไว้เห็นสองอย่างในใจนะหนึ่ง การเผลอคิดความปรุงแต่งตัวอันนี้ตัวร้ายกาจสอง จิตที่ตั้งใจคิดรู้สึกแห่งตนประการต่อไป เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรา แยกให้ออกระหว่างความปรุงแต่ง กับความคิดตัวเอง จะ ใช้ความสงบพักหนึ่งให้ดูตัวเองนะดูตัวเองพระอาจารย์จะสังเกตตอนนี้ ท่านพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงก็เอาใจใส่เรามากคอยดูอยู่ สิ่งใดที่ได้ยินให้สักแต่ว่าได้ยิน ลองทำดู ความวุ่นวายอยู่ที่ไหนความสงบก็อยู่ที่นั่น ความสงบมีสองอย่างหนึ่งสงบเงียบสองสงบระงับ แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่สงบเงียบแต่สามเณรทั้งหลาย ผู้เพียรแห่งสมาธิสามารถที่จะทำให้เกิดความสงบระงับได้ คือจิตใจของเรา ระงับจากความปรุงแต่ง เก่งมากเก่งมาก ขอชื่นชมในความเก่งขอชื่นชมเอาทีนี้กำหนดสติที่ลมหายใจคราวนี้กำหนดสติเอายืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้น จะบอกวิธีออกจากสมาธิจำไว้นะ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำได้ทุกที่ที่นอนก่อนที่จะนอนให้กราบลงที่หมอนกราบพระประธาน ถ้าใครทำได้นะส่วนตนอันนี้คือส่วนรวมแต่ถ้าใครทำส่วนตนได้ทำที่นอนก่อนจะนอนในขณะตื่นไปพักที่อื่นไปเพียรที่อื่นถ้าใครทำแบบนี้เทวดาจะมารักษาเขาจะรู้ว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ตั้งนะโมสามจบพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิไหว้พระอรหังสัมมา แล้วถ้าใจให้ดีที่สุดสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนถ้าใครสวดได้พระอาจารย์รับรองไปที่ไหนเทวดาก็รักษาเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเต็มตัวเขาจะรู้จักแค่เราตั้งนะโมขึ้น อ้าวกำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจลูกเณรสามเณรลูกยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นจะพาออกจากสมาธิแล้ว แล้วทำความรู้สึกที่กายของเราแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นค่อยๆลืมตาขึ้นลืมตาขึ้น พนมมือขึ้นพนมมือขึ้นพนมมือขึ้น พระอาจารย์จะพาแผ่บุญและไม่ใช่บุญธรรมดา บุญวันนี้จะพาแผ่น้อมถวายถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมที่ตั้งใจอยู่ก็มีเพื่อนสามีตั้งใจก็มีพนมมือขึ้นลูก บุญกุศลใดๆ เสียงไม่ดังเลยยังไม่ประทับใจเสียงดังกว่านั้นลูกบุญกุศลใดๆ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เพียรปฏิบัติมา ขอน้อมถวายบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทั้งหลาย มารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสายโลหิต ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เหล่าเทพเทวดา และตัวข้าพเจ้า ทั้งกายนอกและกายใน ร่างกายและจิตใจ เพื่อนร่วมญาติทางธรรมทั้งหลาย ขอให้ได้มหากุศลผลบุญนี้ ด้วยกันทุกประการเทอญ สาธุพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตขออาราธนาคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ประสิทธิให้สามเณรทั้งหลายจงเป็นผู้มีความเจริญในพระธรรมวินัยเจริญทางโลกเจริญทางธรรมสำเร็จทางโลกสำเร็จทางธรรมทุกประการเทอญ ขอตั้งสัตย์ ปณิธาน หาคำมั่น ไม่แปรผัน แม้ชีวัน จะสลาย จะมั่นคง ดำรงศาสตร์ ไม่เสื่อมคลาย เพียรมุ่งหมาย ฝึกฝนตน เป็นคนดี จะนับถือ พระไตรรัตน์ อย่างแน่วแน่ ไม่ปรวนแปร อย่างเที่ยงแท้ ในศักดิ์ศรี หากมีใคร ไปกระทำ เพื่อย่ำยี จะหลีกหนี